มาถึงคนที่เกิดวันอังคารนะคะเธอช่วงนี้นะคะเขาบอกว่ายังไงจะมีโชคลาภแหละ คนเกิดวันอังคารเด่นมากเลยนะคะ ตั้งแต่วันที่ 16 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 29 กุมภาพันธ์นี้นะคะเดี๋ยวก่อนมีโชคลาภจากทางไหนกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ฝนพรหมญาณและทีมงานด้วยนะคะกดไลค์กด Subscribe ขอให้รวยขอให้มีโชคลาภนะคะให้กำลังใจกันละกันนะตัวเธอมาค่ะคนเกิดวันอังคารค่ะช่วงนี้เอ็นดูเขาเอ็นเราต้องไม่ขาดนะคะ แล้วก็อยู่ในช่วงแบบ ต้องไปเอ็นดูคนอื่นหรือช่วยเหลือคนอื่นแต่อย่าให้ตัวเองเดือดร้อนหรือถ้าคนเกิดวันอังคารแล้วต้องกตัญญูกับคุณพ่อคุณแม่หรือคนที่เลี้ยงดูผู้ปกครองของคุณมาแล้วคุณรู้สึกว่าความกตัญญูมันต้องเป็นแบบนี้แล้วคุณรู้สึกแบบมันต้องเดือดร้อนถึงเครดิตของคุณอันนี้ต้องค่อยๆละเมียดกับการใช้ชีวิตโดยเฉพาะเรื่องการกู้ยืม ทั้งที่ไม่เกี่ยวกับผู้ปกครองเลยผู้ปกครองมาพูดเพราะว่าเราต้องช่วยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คุณระวัง คุณก็ต้องใช้วิธีคิดที่เหมาะสมเข้ากับตัวคุณมันถึงจะเป็นการใช้ชีวิตแบบค่อนข้างจะ play safe ให้กับตัวเองนะจ๊ะอันนี้ต้องระวังด้วยแต่ว่า ส่วนคุณพ่อคุณแม่ช่วงนี้พี่ฝนบอกเลยว่าถ้าคุณพ่อคุณแม่ ต้องระวังเรื่องอะไร นอนหลับไม่ลึกนะคะมาจากความร้อนคุณจะติดแอร์ให้คุณพ่อคุณแม่ก็เป็นเรื่องดีนะคะร้อนมากไม่ได้ ช่วงนี้ ไม่ว่าคุณพ่อคุณแม่คุณอายุเท่าไหร่ระวังเรื่องความร้อนแล้วก็เรื่องการนอนไม่หลับของท่านนะจ๊ะรวมถึงคุณพ่อคุณแม่อาจจะมาขอเรื่องความช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินเงินทองนะคะอันนี้ต้องระวังหรือไม่เช่นนั้นคุณอาจจะไปค้นพบได้ว่าคุณพ่อคุณแม่ได้ไปสร้าง เครดิตที่มันไม่น่ารักไว้กับครอบครัวอย่างไร ใจเย็นๆแล้วค่อยๆคุยกันนะจ๊ะเพราะว่าถ้าใจร้อนแล้วมันทำให้สถานการณ์ดีขึ้นหรือในการผลิตคำพูดที่มัน เสียใส่กันแล้วมันทำให้สถานการณ์ดีขึ้น ค่อยทำแต่ถ้าทำแล้วมันไม่ดีขึ้นหาทางแก้ไขก่อนดีกว่าว่าจะไปในทิศทางใดแล้วค่อยมาสอบถามกันจะน่ารักสำหรับชีวิต ครอบครัวมากกว่านะจ๊ะ มาถึงนะจ๊ะคนที่เป็นพนักงานนะคะในองค์กรต่างๆทั้ง รัฐแล้วก็ทั้งเอกชนช่วงนี้นะคะใครก็ตามที่ทำงานเอกสารเกี่ยวกับระบบบัญชีการยื่นภาษีต้องระวังให้ดี กลัวหลุดจังเลยกลัวพลาดจังเลยอะไรที่มันใสได้ใสนะอะไรที่มันเทาๆมัน ปื๊ดๆบอดๆก็อย่าไปยุ่งกับมันละกันอันนี้เตือนนะจ๊ะสำหรับ พนักงานในองค์กรแล้วก็ ระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือพี่ฝนห่วงนอกจากเรื่องนั้นแล้วจะไปเข้าลิงก์แปลกๆแล้วทำให้คุณสูญเสียเงินโดยที่ มันน่าเสียดายอ่ะคุณน่าจะเก็บปัจจัยที่คุณเหนื่อยยากทำงานมาไปทำให้มันมี มูลค่าเพิ่มมากกว่าต้องระวังให้ดีด้วยนะคะ มาถึงท่านเจ้าของกิจการที่เกิดวันอังคาร ลูกค้าจะเข้ามาเรื่อยๆนี่ มันจะเป็นตั้งแต่วันที่ 16 เนี้ยจะมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆแล้วก็จะมาเป็นช่วงเวลาแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครนะคะอยากจะทำงานเสริมทำไลฟ์ทำออนไลน์แล้วไลฟ์สดช่วงเวลาไหนดีอันนี้เขาโดดเด่นในช่วงเช้า แปลกมากเลยไม่ว่าคุณจะทำอยู่ในแพลตฟอร์มไหนก็ตามเขาให้คุณตั้งไลฟ์ในช่วงเวลาเช้า ค่ำได้ไหมพี่ฝนในนี้บอกว่าถ้าค่ำไปอีกทีต้องเป็นประมาณสัก3 ทุ่มถึง5 ทุ่มถ้าเช้าก็ประมาณ6 โมง 7 โมงได้นะคะเป็น2ช่วงเวลาที่คุณจะทำได้เรื่องกลางวันเป็นเรื่องของคุณคุณอาจจะไปแพ็คนู่นนี่นั่นส่งอันเนี้ยเป็นเรื่องราวดีๆที่กำลังจะเพิ่มเติมให้มาถึงเรื่องคู่ครองคนรักสำหรับคนมีคู่อยู่แล้วนะคะ ช่วงนี้พูดจากันก็น่ารักดีเหมือนจะเริ่มต้น จากที่เคยแบบไฟกันพูดจาไม่น่ารักกันช่วงนี้ก็จะพัฒนาเรื่องคำพูดหรือการใช้น้ำเสียงให้ดีขึ้นได้ มันก็จะน่ารักดีถ้าคุณเริ่มต้นดีเปลี่ยนแปลงวิธีการเพื่อผลลัพธ์ที่ดีขึ้นมันจะดีกับครอบครัวและชีวิตคู่ของคุณส่วนคนโสดเป็นยังไงคนโสดนะคะ คุยกับใครอยู่เล่าซิ ก็บอกว่าเที่ยวนี้ดีนะที่คุยอยู่อ่ะแต่เหมือนแบบคุยอยู่ดีๆหาย คุยได้ 2-3 วัน 2-3 อาทิตย์อ้าวหาย อย่างเงี้ย เปิดโอกาสให้ตัวเองหาใหม่ ไม่ต้องรอค่ะแล้วแปลกไหม เวลาอีกคนที่หายเนี่ยเราจะคิดถึงมันแปลกเนาะเอาใหม่ ต่อไปนี้ถ้ามันหายฉันก็จะเปิดโอกาสให้ตัวฉันเองเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวฉันในวันนี้ โอเคไหมเนาะใครที่หายไปอยู่ดีๆหายไปแล้วค่ะพี่ฝน ก็รอสักหนึ่งรอบ รอสักสองรอบ ถ้ามันให้รอมากก็อยู่ดีๆหายเฉยแสดงว่าต้องมีอะไรอ่ะนึกออกปะเขาไม่สว่างจิตละแสดงว่าคุยหลายคน นะส่วน โรคภัยไข้เจ็บในช่วงนี้แปลกมากเลยอ่ะเขาก็ห่วงเรื่องสายตาคุณอีกเช่นกันพี่ฝนกลัวสายตาเอียงและอาการแพ้แสงแล้วก็อาการปวดหลังต้องดูแลเวลาไปไหนช่วงนี้นะคะฝุ่น PM ทำร้ายคุณมากล้างจมูกด้วยนะคะอย่าลืมนะคะล้างจมูกด้วยด้วยรักและห่วงใยจากฝนพรหมญาณค่ะ